สุนัข Canis familiaris เผ่าพันธุ์ที่ดูหลากหน้าหลายตา มีความแตกต่างกันทั้งขนาด รูปร่าง และนิสัยเกินกว่าสิ่งมีชีวิตใดๆบนโลกนี้ นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันเกิดจากมนุษย์ จากหมาป่าเมื่อ หมื่นห้าพัน ปีที่แล้ว สู่สุนัขนักสู้ขนาดยักษ์ หรือหมากระเป๋าตัวจิ๋ว เราเขียนประวัติการวิวัฒนาการของสุนัขขึ้นมาโดยการคัดพันธุ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์สุนัขเพิ่งเกิดขึ้นใน หนึ่งร้อยสามสิบ ปีที่ผ่านมา เหมือนกับว่าเกิดการวิวัฒนาการอย่างก้าวกระโดดในพริบตา เราปรับแต่งสายพันธุ์สุนัขเพื่อให้ทำงาน หรือแค่เอาไว้ดูเล่น ความพยายามปรับเปลี่ยนสุนัขโดยการคัดพันธุ์ นับเป็นการทดลองปรับปรุงพันธุ์สัตว์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว มันคือความพยายามสร้างสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ สายพันธุ์สุนัขที่ใกล้เคียงความสมบูรณ์แบบตามที่เราต้องการที่สุด อาจจะเป็นโดโกอาร์เจนติโน ฟาร์มในเท็กซัสตะวันตกเฉียงใต้ ได้สุนัขพวกนี้มาจากอาร์เจนตินาในช่วงปี เก้าสิบ เพื่อใช้สู้หมูป่าที่เป็นศัตรูพืช หมูป่าอาจมีน้ำหนักมากถึง สี่ร้อย ปอนด์ มันมีเขี้ยวใหญ่และแหลม หนังแข็งหนาและนิสัยก้าวร้าว หมูป่าทำให้ผลผลิตของฟาร์มของเท็กซัสเสียหายมากกว่า ห้าสิบสอง ล้านเหรียญต่อปี ฟาร์มจึงต้องหันมาใช้สุนัขทำหน้าที่ตามหาและล่าหมูป่า มันแข็งแรง ก้าวร้าว และไร้ความกลัว ไมค์คริสแมนเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมโดโกอาร์เจนติโนแห่งอเมริกา
เราใช้มันล่าหมูป่าทุกวันเลยครับ เพราะที่นี่มีปัญหากับหมูป่ามากเลย พวกมันมีบทบาทสำคัญในการควบคุมหมู ซึ่งตรงกับความต้องการของฟาร์มเลยครับ
วันนี้คริสแมนและพรรคพวกจะออกล่าหมูป่า นี่คือชิวีเอ็กซ์ดัสและรอยัล พวกมันใส่เสื้อเกราะเคฟลาเพื่อป้องกันเขี้ยวหมูป่า พวกมันสามตัวจะล่าด้วยกัน สุนัขโดโก้ออกตามรอยอย่างเงียบๆด้วยการหากลิ่นหมู พวกมันถูกคัดพันธุ์ให้พุ่มตัวได้เร็วในระยะสั้น แต่ก็สามารถวิ่งในระยะยาว โดยรักษาพลังงานไว้เพื่อโจมตีเหยื่อขนาดใหญ่
พวกมันไปที่ไหนแล้ว
สุนัขโดโก้ล่ากันเป็นฝูงโดยสัญชาตญาณเช่นเดียวกับหมาป่า บรรพบุรุษของพวกมัน แต่มนุษย์ยังคัดพันธุ์จนมันไร้ความกลัวอีกด้วย
สุนัขพวกนี้ถูกสร้างมาเพื่อการล่าที่อันตรายโดยเฉพาะเลยนะครับ พวกมันจึงไม่กลัวเจ็บซึ่งต่างจากหมาป่า พวกมันต้องคอยพึ่งคนซึ่งจะต้องตามไปช่วยมัน
โดโก้อาร์เจนติโนถูกออกแบบมาราวกับเป็นเครื่องจักร และถูกทำให้สมบูรณ์แบบโดยพี่น้องชาวอาร์เจนตินาสองคนในเวลา ยี่สิบห้า ปีในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พวกเขาเริ่มต้นจากหมานักสู้แห่งโคโดบาซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างบลูด็อกบูเทเรียและมัสติฟ ผลคือสุนัขนักล่าที่เหี้ยมโหด แต่กลับก้าวร้าวเกินกว่าจะทำงานเป็นฝูงและไม่มีสัมผัสกลิ่นที่ดี พวกเขาจะผสมสุนัขหลายสายพันธุ์เข้าไปอีกเพื่อได้ลักษณะที่ต้องการ โดโก้ได้จมูกที่ดีจากสุนัขพอยเตอร์ได้ขนาดจากเกรดเดน สัญชาตญาณการล่าสัตว์จากไอริชวูฟฮาว พลังจากมัสติฟ ขนสีขาวจากเกรทไพรินี ช่วยให้เจ้าของมองเห็นตัวมันได้ง่ายเมื่อออกล่า โดโก้คือผลผลิตจากพันธุกรรมรวมมิตรพวกนี้ เมื่อโดโก้ได้กลิ่นหมูป่า มันจะตามไล่หมูทันที พวกมันช่วยกันล้มหมู สองตัวเข้าหาหมูจากด้านหน้า อีกตัวจากด้านหลัง พวกมันจับหมูไว้จนกว่าคนจะมาถึง โดโก้จะไม่ฆ่าหมู มันปล่อยเป็นหน้าที่ของเจ้าของ ซึ่งจะเชือดหมูด้วยมีดตามวิธีแบบอาร์เจนตินา ฝูงโดโก้อาจจะจับหมูได้ถึงแปดตัวในการล่าหนึ่งครั้ง
Whenever he's comfortable, does he snore a lot?
แต่เมื่อกลับเข้าบ้าน โดโก้จะทำตัวเรียบร้อย มันรักและชอบปกป้องเด็กเล็กๆ มันได้ความอ่อนโยนนี้มาจากสุนัข บ็อกเซอร์ โดโก้มีคุณสมบัติสองแบบที่ขัดแย้งกันเอง มันเป็นหุ่นยนต์นักล่า แต่ก็มีความอ่อนโยน โดโก้เป็นผลจากการออกแบบชั้นสูง และการคัดพันธุ์ที่ยาวนาน ยี่สิบห้า ปี เพื่อวัตถุประสงค์พิเศษ คือสร้างสายพันธุ์ใหม่ แต่การปรับเปลี่ยนสุนัขครั้งแรกอาจจะเป็นอุบัติเหตุ เรารู้ว่าสุนัขเกิดจากหมาป่า แต่นักล่าที่ดุร้ายอย่างหมาป่า วิวัฒนาการกลายมาเป็นหมาบ้านที่จงรักภักดี และติดมนุษย์ได้อย่างไร นักสัตววิทยาเจมส์เซอร์เปลเชื่อว่ามนุษย์โบราณก็ต้องการสัตว์เลี้ยง
คนโบราณคงจับลูกสัตว์ป่ามาเลี้ยงครับ พวกเขาคงจะเอามันออกมาจากป่าเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงครับ นี่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาในหลาย ๆ ที่ครับ คนโบราณคงนิยมหาสัตว์มาเลี้ยงครับ
นับพันพันปีหมาป่าที่คนเอามาเลี้ยงคงจะเหมือนเหมือนกันหมดทุกตัว จนกระทั่งเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วในแอฟริกาเหนือ หลักฐานชิ้นแรกของสายพันธุ์สุนัขเลี้ยงมาจากงานศิลปะอียิปต์โบราณ เป็นไปได้ว่าในบรรดาสุนัขนักล่าในอียิปต์ทั้งหลาย มีสุนัขบางตัวที่ไล่ล่าสัตว์ขนาดเล็กได้ดีเป็นพิเศษ มนุษย์คงจะให้รางวัลสุนัขพวกนี้ ทำให้มันมีชีวิตที่ดี และได้ผสมพันธุ์มากกว่า จึงได้ถ่ายทอดพันธุกรรม ในที่สุดก็เกิดสุนัขนักล่าที่ผอมเพรียวในปัจจุบันพวกมันก็ยังอยู่ที่นี่ซาลูกิ
I don't suppose the Egyptians really had
ผมคิดว่าคนอียิปต์คงไม่ได้หยั่งรู้ล่วงหน้าหรอกครับ ว่าหมาที่พวกเขาสร้างจะออกมาเป็นแบบซาลูกิ แต่พวกเขาคงจะดูออกว่าหมาตัวไหนล่าสัตว์ได้เก่งกว่า
Bad one.
ซาลูกิยังถูกใช้ล่าสัตว์ในแอฟริกาเหนือ แต่ที่อเมริกา มันเป็นสุนัขวิ่งแข่ง ซาลูกิถือเป็นสุดยอดของสุนัขวิ่งแข่งเลยทีเดียว มันวิ่งได้ สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ขาที่ดึงเข้าหาเอว ทำให้เท้าทั้งสี่ลอยจากพื้นสองครั้งในแต่ละก้าว ทำให้มันไปได้ไกลสิบฟุต ซาลูกิยังสามารถเลี้ยวได้อย่างคล่องแคล่วในพริบตา ซึ่งช่วยมันจับเหยื่อเล็กๆที่หนีได้เร็ว ในช่วงเวลาหลายศตวรรษซาลูกิถูกคัดพันธุ์มาเพื่อเป็นนักวิ่งระยะยาวในระยะสามไมล์ซาลูกิเป็นนักวิ่งลำดับแรกๆและมันแทบไม่เหนื่อยเลย ซึ่งนี่ก็เป็นไปตามที่มนุษย์ต้องการ ซาลูกิในปัจจุบันถูกสร้างให้เหมือนสุนัขของฟาโรห์ สายพันธุ์โบราณอย่างซาลูกิเป็นสุนัขส่วนน้อยที่ยังคล้ายคลึงกับหมาป่า นับพันพันปีสุนัขไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ แต่แล้วก็เกิดบางสิ่งขึ้น ศตวรรษที่สิบเก้าในยุโรปเกิดสายพันธุ์สุนัขใหม่ๆขึ้นมากมาย ยุควิกตอเรียทำให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรม รถไฟ การถ่ายภาพ แสงไฟฟ้า ชาลส์ดาร์วิน และชนชั้นเศรษฐีใหม่ที่มีเวลาว่าง โลกตะวันตก หมกมุ่นกับการสร้างงานประดิษฐ์ที่สมบูรณ์แบบ การเกษตร และปศุสัตว์ ของเหล่าผู้ดี ถูกขัดเกลาจนกว่าจะได้ดังใจ ซึ่งรวมสุนัขด้วยเช่นกัน สุนัขกลายเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นกลาง การออกแบบสุนัขกลายเป็นที่นิยม
It became a kind
มันกลายเป็นงานอดิเรกของชนชั้นกลางครับ การเลี้ยงสุนัขเพื่อดูเล่นเกิดในกลางศตวรรษที่ สิบเก้า ครับ เราจะเห็นสุนัขแฟนซีครั้งแรก คนเริ่มคัดพันธุ์และคุมการผสมพันธุ์ของสุนัขครับ คนก็เริ่มแยกหมาออกเป็นสายพันธุ์ต่างๆครับ ซึ่งกระบวนการนี้ต่อมาก็ทำให้เกิดสายพันธุ์เยอะแยะในปัจจุบันครับ คนสมัยนั้นเริ่มคัดพันธุ์จากหมาใช้งาน เอ่อแบบดั้งเดิมต่างๆนะครับ
Type dogs which existed out there.
มันกลายเป็นวิทยาศาสตร์สาขาใหม่ การปรับปรุงพันธุ์ มันคือการพัฒนาประชากรโดยการคัดพันธุ์ มนุษย์เข้าไปยุ่ง จนเกิดสุนัขที่มีหูใหญ่ยาว หางม้วน จมูกแบน หรือขาสั้น ศตวรรษที่สิบเก้าได้สร้างโดเบอร์แมนพินเชอร์ บลูด็อก และบลูเทเรีย สุนัขมากกว่าสามร้อยสายพันธุ์ถูกสร้างขึ้นในยุคนี้ ในชนบทของมลรัฐอิลลินอยส์ก็มีความพยายามปรับปรุงพันธุ์สุนัข เป้าหมายไม่ใช่รูปลักษณ์ แต่เป็นความสามารถ แต่การทดลองกำลังมีผลไม่ดีเท่าไหร่ นักล่ารางวัลตัวนี้กำลังอยู่ในวิกฤต มิสซี่ซึ่งเป็นลาบราดอร์ริทรีฟเวอร์ของแดนและจีนจาคอบเป็นนักกีฬาดาวเด่น ครอบครัวจาคอบพยายามสร้างนักกีฬาอย่างมิสซี่อีก แต่พวกเขากำลังเจอกับปัญหา เลยกำหนดคลอดมาหนึ่งอาทิตย์แล้วแต่มิสซี่ก็ยังไม่ตกลูก พวกเขาหวังว่าลูกหมาจะเก่งเหมือนมิสซี่ หรือไม่ก็เก่งกว่า
Can you ask them when they're coming out?
มิสซี่เป็นแชมป์ที่ชนะในงานแข่งขันการกระโดดน้ำประจำปี สองพันหก สุนัขมากกว่า เจ็ดพัน ตัว แข่งกระโดดน้ำที่นี่ ซึ่งจัด